วันนี้อากาศดีมากๆ แม่อ้ออยากชวนทุกคนมาทำเนื้อย่างกระทะร้อน เพราะที่โลตัสเขามีของดีสะอาด คุ้มค่า ราคาประหยัด แถมมีจบครบในที่เดียวเลยนะคะ ช่วงนี้ที่โลตัสเขามีโปรโมชั่นเนื้ออยู่ด้วยนะ โปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาถึง 1 มิถุนาเลยนะคะ ว่าแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่เนยแล้วตามด้วยเนื้อของเราได้เลย เนื้อสีสวยมากๆ น่าทานมากจ้า ใครอยากใส่ผักเพิ่มใส่ได้ตามชอบเลยจ้า เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยฟินมาก แถมยังง่ายด้วยนะคะ ถ้าอยากอร่อยฟินแบบแม่อ้อก็ไปซื้อได้เลยจ้าที่โลตัสทุกสาขา มาทำตามกันนะ บอกเลยว่ามันง่ายและอร่อยมาก และรับรองว่าได้ของดีสะอาดคุ้มค่าราคาประหยัด มีครบจบในที่เดียวแน่นอนค่ะ